บันทึก EPOPARIS วันที่สี่ อย่าปล่อยให้แบบอย่างที่ดีในแต่ละวันที่เราเห็นกลายเป็นเรื่องธรรมดา เรื่องนี้มาจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นจริงในวันนี้ พ่อกับลูกสาววัยเจ็ดขวบ เดินออกกำลังกายณสวนสุขภาพแห่งหนึ่ง ทั้งสองเห็นชายคนหนึ่งกำลังเดินเก็บขยะตามทางเดินที่ผู้คนออกกำลังกาย พ่อได้โอกาสสอนลูกสาว เอ่ยถามว่า ที่โรงเรียนหนูมีเพื่อนที่ทิ้งขยะเรี่ยราดไม่ลงถังไหมคะ มีค่ะ ลูกสาวตอบ แล้วมีคนที่ทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางไหมคะ พ่อถามต่อ ก็มีค่ะ ลูกสาวตอบพลางพยักหน้า ถ้าหนูเลือกได้ หนูอยากทำตามคนไหน อืม ก็ต้องคนที่ทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางสิคะ งั้นเรามาช่วยกันเก็บขยะตามทางที่เราเดินออกกำลังกาย เหมือนลุงคนนั้นกันดีไหม ได้ประโยชน์ทั้งสองทาง ได้ออกกำลังกายด้วย และช่วยกันเก็บขยะไปด้วย ลูกสาวพยักหน้าเห็นดีด้วย อย่าปล่อยให้แบบอย่างที่ดีในแต่ละวันที่เราเห็น กลายเป็นเรื่องธรรมดา เคปะ?